วันที่ 26 มกราคม พ.ศ. 2564 เวลา 10 นาฬิกา ณ ห้างสามย่านมิตรทาวน์ชั้น 5 ห้องสามย่านมิตรทาวน์ ครั้งแรกของประเทศมาตรฐานโลกระดมทุนผ่านแพลตฟอร์มตามกฎหมายเงินท่านได้ช่วยได้ใช้ได้กำไรสร้างสังคมไทยในยุคโควิดเปิดระดมทุนเพื่อขยายสินค้าสหกิจชุมชนทั่วประเทศ คุณประสิทธิ์เซียวกกประธานกรรมการบริหารบริษัทเหนือโลกจำกัดและบริษัทในเครือเอ็มกรุ๊ปได้แถลงข่าวครั้งแรกของประเทศตามมาตรฐานโลกระดมทุนผ่านแพลตฟอร์มตามกฎหมายเงินท่านได้ช่วยได้ใช้ได้กำไรสร้างสังคมไทยในยุคโควิดเปิดระดมทุนเพื่อขยายฐานกระจายสินค้าในแต่ละภาคพร้อมขยายสร้างร้านค้า 7 ถึง 16 สินค้าสหกิจชุมชนทั่วประเทศโครงการคืนคุณแผ่นดินสนับสนุนสินค้าสหกิจชุมชนโดยซื้อสินค้าของชาวบ้านที่ขายและช่วยหาช่องทางตลาดในการกระจายสินค้าโดยโครงการเป็นผู้สนับสนุนส่งเสริมให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นทั้งนี้จะมีศูนย์การค้า 7-16 ในการจัดจำหน่ายสินค้าชุมชนไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางประโยชน์จะถึงประชาชนและร้านค้าหมู่บ้านกว่า 77,600 ร้านอย่างทั่วถึง ตีสมเด็จรายงาน